จากกรณีการพบศพเด็กชายวัยสองขวบเสียชีวิตถูกห่อผ้ายัดร่างไว้ในตู้เย็นภายในบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านย่านรัตนาธิเบศร์ตำบลบางรักพัฒนาอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีซึ่งคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน ซึ่งภายหลังทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการควบคุมตัวนางสาวก้อยอายุ ยี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นคนที่อยู่กับเด็กก่อนเสียชีวิตไปสอบปากคำที่โรงพักส่วนนายแบงค์อายุ สามสิบเอ็ด ปีได้เดินทางเข้าให้ปากคำที่สภ.บางบัวทองในเวลาต่อมา ล่าสุดเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจตรีปรารถนาแผ่นผาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีได้เดินทางเข้าสอบปากคำนายแบงค์และนางสาวก้อยสองสามีภรรยาซึ่งเป็นพ่อและแม่เลี้ยงของเด็กชายวัยสองขวบซึ่งภายหลังการสอบปากคำทั้งสองพลตำรวจตรีปรารถนาแผ่นผาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีได้เปิดเผยโดยระบุว่าผู้ต้องหาให้การอ้างว่าการเสียชีวิตของเด็กชายวัยสองขวบเกิดจากอุบัติเหตุสำลักข้าวเหนียวที่คุณปู่เป็นคนป้อนและยอมรับว่าสาเหตุที่ไม่กล้าแจ้งความหรือนำตัวน้องไปส่งโรงพยาบาลทันทีที่เกิดเรื่องเนื่องจากกลัวความผิดและไม่มีความรู้ด้านกฎหมาย นอกจากนี้จากคำให้การยังอ้างว่าน้องเสียชีวิตตั้งแต่วันที่สองมกราคมและปล่อยร่างทิ้งไว้จนกระทั่งมีกลิ่นจึงนำร่างเข้าไปยัดไว้ในตู้เย็นเมื่อวันที่สี่มกราคมที่ผ่านมาพร้อมยอมรับว่าเคยลงมือทำร้ายน้องเนื่องจากดื้อและไม่เชื่อฟัง
ถามเบื้องต้นนะคะเบื้องต้นสาเหตุการเสียชีวิตของน้องแล้วก็เป็นเป็นเพราะการกระทำของบุคคลหรือเพราะเกิดจากอุบัติเหตุนะคะ
คือเท่าที่สอบถามปากคำนะครับ เอ่อทางฝ่ายผู้ต้องหาเนี่ย ก็ได้บอกว่ามันเกิดจากการที่ คุณพ่อคุณพ่อบุญธรรมเนี่ย ครับซึ่งเป็นคนแก่อายุประมาณหกสิบกว่าถึงเจ็ดสิบก็คงไม่ค่อยรู้อะไรฮะก็คือป้อนอาหารเด็กปกตินี่แหละแต่โดยปกติเนี่ยเขาจะกินข้าวเหนียว ครับพอกินข้าวเหนียวเสร็จก็อาจจะมีการติด ลำคอของเด็กนะครับ
เออแล้วทำให้เสียชีวิต
ใช่ครับอาจจะไปอุดหลอดลมครับ
คุณพ่อบุญธรรมเนี่ยคือเป็นคุณปู่ของคุณแบงค์เหรอครับผม
แล้ว
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วทำไมเขาไม่พาไปส่งโรงพยาบาลคะในเมื่อโรงพยาบาลอยู่ปากซอย
เท่าที่สอบสวนปากคำนะครับที่เขาไม่กล้าเอาไป เพราะว่าเขาก็กลัวฮะกลัวความผิดนั่นแหละ ครับกลัวความผิดซึ่งเด็ก มาอยู่ในบ้านแล้วเกิดเสียชีวิตเนี่ย นะครับ เขาคงไม่มีความรู้ทางกฎหมายนะครับเพราะถ้าเผื่อโดยปกตินะแจ้งมามันสามารถชันสูตรได้นะครับว่าเสียชีวิตจากอะไรนะครับ
แต่คำให้การของคุณปู่เขาขัดแย้งกันกับสิ่งที่เขาให้นะเพราะคุณปู่เขาบอกว่าสอนเป็นคนสอนกินข้าวเหนียวปั้นคำเล็กๆแล้วก็วันเกิดเหตุไม่ได้มีการกินข้าวเหนียว
อืมจากที่ไปตรวจที่เกิดเหตุเนี่ย นะครับที่แล้วก็สอบสวนปากคำเนี่ย นะครับเขาบอกว่าตอนที่แบงค์เขย่าตัวเนี่ย นะครับมีข้าวเหนียวหล่นลงมานะครับ
อ๋อ
จากมือเด็กก็ก็กำไว้นะครับแล้วก็จากปากเด็กก็หล่นลงมา
อืม
อันนี้เราไม่ได้เชื่อปากคำของผู้ต้องหาโดยโดยสนิทใจนะครับแต่ เอ่อในขณะนี้รอผลนิติวิทยาศาสตร์ครับ
แล้วใครใครเป็นคนที่เอ่ออำพรางศพอะคะ
ก็คงเป็นทั้งแบงค์ทั้งภรรยาแบงค์อะครับคือจริงๆเนี่ยศพเนี่ยเสียชีวิตตั้งแต่วันที่สองที่สามละประมาณนั้นนะครับแล้วก็เขาก็ไม่ได้เอาเข้าตู้เย็นหรอกครับจนกระทั่งมันมันเริ่มมีกลิ่น นะครับโดย สามัญสำนึกก็อาจจะคิดว่าพอมีกลิ่นแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นก็อาจจะ จะจะรักษาสภาพได้นะฮะไม่ไม่ไม่เหม็นอะไรเงี้ยครับ
เอาไว้ข้างนอกกี่วัน เอาไว้ข้างนอกกี่วันตรงกลาง
เอ่อประมาณสองวัน
สองวันเสร็จแล้วค่อยพอไปกินเหลือลูก
ใช่ครับเอารู้สึกว่าเอาเข้าเมื่อเช้านี้เองครับ
ของเมื่อเช้านี่เอง
ครับเมื่อเช้านี้ครับ
โดยตามทั่วไปคนทั่วไปคะถ้าเกิดเหตุมีการเสียชีวิตลักษณะอย่างเงี้ยต้องไปแจ้งตำรวจหรือแจ้งผู้ใหญ่บ้านทำไมเขาถึงเลือกที่จะไม่แจ้งเลือกที่จะเก็บศพไว้แล้วเขาจะทำยังไงกับศพอะคะ
ครับ ครับก็อย่างที่บอกครับว่า เขาอาจจะไม่มีความรู้ทางทางทางกฎหมาย นะครับแล้วก็อาจจะเกิดความกลัวอะไรเงี้ยเพราะเด็กอยู่ในบ้านแล้วเด็กเสียชีวิต นะครับเอ่อเท่าที่สอบถามเนี่ยเขาก็บอกว่า ช่วงเด็กที่ดื้อเนี่ยเขาก็ใช้มือตีบ้างอะไรเงี้ยก็เป็นการสั่งสอนปกติ
เห็นบอกว่าพบร่องรอยคล้ายรอยฟันกัดที่ขาเขา
ครับ ใช่เขาเขาเขาก็รับสารภาพครับว่า เวลาเด็กดื้ออาจจะมีตีบ้างมีกัดบ้างซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับที่เราต้องตรวจ ครับแต่เท่าที่ดูร่องรอยต่างๆเนี่ยมันไม่ถึงกับเสียชีวิตนะครับแต่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ เราก็ไม่ได้เชื่อปากคำของผู้ต้องหาโดยตรงนะครับ
ค่ะ
อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่อาจจะ เมื่อตีได้กัดได้ก็อาจจะทำร้ายร่างกายอย่างอื่นได้นะครับเราก็รอต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมด
อืม แบบนี้จะเข้าข่ายการแจ้งข้อหาอะไรบ้างอะคะ
ข้อหาก็คือหนึ่งคือไม่แจ้งการตายครับโดยปกติสองคือก็ปิดบังซ่อนเร้นนะครับเบื้องต้นเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก่อนนะครับ เอ่อรอผลการตรวจพิสูจน์ถ้าชัดเจนเนี่ยก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
ถ้าพบมีบาดแผลหรือความช้ำข้างในระบุไม่ถูกทำร้ายเราต้องแจ้งข้อหาใครบ้างครับ
ก็ต้องแจ้งคนที่ทำร้ายร่างกายแหละครับ ครับเท่าเท่าที่ทราบก็คือมีแบงค์นี่แหละที่ทำร้ายร่างกายนะครับแต่อาจจะเป็นคนละวาระกับกับครั้งนี้
ยังไม่ได้มุ่งไปที่เรื่องการฆาตกรรมเป็นหลักอย่างนั้นเนี่ย
เอ่อต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ครับเพราะว่าเด็กสภาพที่ตรวจค่อนข้างยาก นะครับค่อนข้างเน่าแล้ว
แล้วส่วนคุณปู่ที่เป็นตาบอดแล้วก็ได้
จะต้องมาสอบไหมคะ
อ้างว่าให้กินข้าวเหนียวติดคอ
คือตอนนี้เราสอบเป็นพยานนะครับแต่ในกรณีที่ถ้าเผื่อมันมีความผิดถึงใครยังไง ก็ต้องว่ากันอีกส่วนหนึ่งนะครับเอาเบื้องต้นแค่นี้ก่อนครับ
แสดงว่าหลังจากนี้ก็ต้องสอบปากคำปู่
ใช่ครับใช่ครับทั้งหมดต้องสอบปากคำเก็บหลักฐานทั้งหมดครับ
แสดงว่าปู่อยู่กับเด็กเป็นคนสุดท้ายก่อนจะเสียชีวิต
ปู่อยู่กับเด็กไม่ใช่ฮะอันนี้คือแม่ของ อ่าพี่ก้อยแหละก้อยอยู่นอนดูทีวีอยู่ด้วยกัน
แสดงว่าลักษณะก็คือถ้าถ้าสมมติฐานก็คือว่าอยู่กับปู่กินข้าวเหนียว
ครับ
แล้วก็ทีเนี้ยก็
ก็มานอนกับก้อยครับ
ออกก็มานอนกับแม่
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็เกิดอาการ อ่าข้าวเหนียวติดคอแล้วก็เขย่า
ครับ ครับเท่าที่สันนิษฐานเป็นอย่างนั้นก่อนนะครับ
แล้วก็ อืม
ส่วนส่วนการสอบ และหลักฐานอื่นๆก็ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งครับ
ข้อมูลกับพ่อเขาไม่อยู่บ้านแล้ว ก้อยเป็นคนโทรหาเขาเขาก็เลยมา
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเอ่อแบงค์เนี่ยออกไปซ่อมรถ ข้างนอก จนกระทั่งก้อยเนี่ยคือทำอะไรไม่ถูกแล้วก็เลย ตามมา คือในเบื้องต้นเป็นอย่างนี้ครับแต่หลังจากสอบปากคำแล้วเดี๋ยวว่ากันอีกเรื่องนึงเราไม่ได้เชื่อแค่นี้หรอกครับมันต้องมีอะไรมากกว่านี้นะครับแต่ตอนนี้มันได้แค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวอะไรที่มันมากกว่านี้เราก็ต้องไปขยายผลต่อครับผมครับ
ค่ะ